เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในการเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงสำหรับฤดูฝน ในการนี้ทรงสรงพระสุคนธ์ที่พระอังสาซ้ายขวา ทรงนำผ้าขาวเช็ดองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงเปลี่ยนเครื่องทรง ซึ่งเป็นราชประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้น เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกต พร้อมทั้งสร้างเครื่องทรงถวายเป็นพุทธบูชา และเริ่มราชประเพณีเปลี่ยนเครื่องทรงตามฤดูกาลเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โอกาสนี้ทรงถอดยอดพระรัศมีพระสัมพุทธพันนีเพื่อทรงเปลี่ยนเป็นยอดพระรัศมีประจำฤดูฝน แล้วทรงพระสุราย ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระสัมพุทธพันนี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศหล้านภาลัย แล้วทรงรับพระมหาสังที่บรรจุพระสุคนทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงที่พระเศียร และทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์แก่ข้าราชการ ที่เฝ้าทูลละอองพระบาทภายในพระอุโบสถ เมื่อพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบ แล้วเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้ว ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทองใหญ่ แล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์แก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาท บริเวณด้านนอกพระอุโบสถด้วย เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาที เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง ทรงจุดเทียนพรรษาบูชาพระรัตนตรัย และถวายพุ่มธูปเทียนบูชาพระพุทธชินสี พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพญาปวเรศวริยาลงกรณ์ พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพญาวชิรยานวโรรส และพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ และพระราชอุปัธยาจารย์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการและเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรังคารรัชกาลที่หก ถวายพุ่มธูปเทียนแด่สมเด็จพระราชาคณะ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช แล้วเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระอุโบสถ ไปทรงจุดธูปเทียนพรรษาบูชาพระรัตนตรัย ถวายพุ่มธูปเทียนบูชาปูชนียสถานในพระอาราม เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ไปยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนพรรษาบูชาพระรัตนตรัย และถวายพุ่มเทียนบูชาพระพุทธนรสี พระพุทธบุษยรัตน์ เพื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า